เดี๋ยวมาดูวิธีการแต้มน็อตหักออกก่อนนะครับพี่น้องครับ
ดูดน็อต
น็อตมันหักที่ปั๊มเลยนะครับ น็อตหักขันนะครับ แล้วก็เอาน็อตมาต่อนะครับ เดี๋ยวจะขันออกนะครับ มาดูวิธีการทำยังไงนะครับพี่น้องครับ นี่นะ หักขำปั๊มไฮดรอลิกเลยนะครับ รถไถนะครับพี่น้องครับ แน่นยังครับ
เดี๋ยว
แน่น
ตัวขี้ออก ดูมันยากหน่อย ไม่เห็น ติดตรงนี้
จุกเศษดีๆเลย หัวมันเข้าปั๊ม
ถูกแล้ว ที่นั่นแตกอ่ะ
มันแน่นเลย
ที่นั่นแตกมันบดติดเลย
นี่
อันนี้มันออกบดติดเดียว บ่หันมันบ่เห็น แต้มพื้นยาวเลย จีติดเลยนี่ก็จีติดเลยพอขี้ ติดหน่อยละ
เสือไปนะเสือเพื่อไปเลยนะ
ว้าแรงเดียว เอาขี้เอาเอาปล่อยให้กับบดติดอ่ะ ขี้เอาไปขี้ เอ็ดเอ็ด ให้
นี่มันดู
ตูมไปนี่เอาไปเสียบก่อน
ไปบ่แห้งนะ
ไอ้วางเนี่ยมั้ง
ก็เราไม่ได้แต่ก็
มันหวาน
บ่
ขันกุ้งเนี่ยกุ้งเฉยนะ
เขาจะสตาร์ทเอาไว้ เขาจะสตาร์ท เบอร์ 11 นะครับ กินแน่นแต่ โอ้ย ฮักเขาที่เขาอ่ะ ขันขาได้บุกหัว ขา
ว่าพยายามนะ นี่มันต้องหวาน ขันยังสองตัว สามจะหันมา แจ้งกับพี่ก่อนนี่ กูนี่
พี่เลย ขันปักเลย
ดูครับพี่น้องครับ ดูว่าจะออกไม่ออกนะครับ เราแต้มไปเมื่อกี้แล้วนะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ น็อตหักน็อตขำนะครับ เราก็เชื่อมนะครับ แล้วก็เอาน็อตมาต่อเลยนะครับ จะเป็นเกลียวไหนได้หมดนะครับ เบอร์ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็
ออกแล้ว
เป็นแป๊บไอ้น็อตไฮดรอลิกนะครับ
น็อตแปน
น็อตแปนไฮดรอลิกนะครับ รถไถนะครับ ออกแล้วครับ เห็นไหมครับ บงครับ วิธีบงเหล็กนะครับ
ต้องใจเขา เขาก็หนีบอะ เอาแล้วไปแล้ว ติดขาแล้วได้เสร็จแล้ว เป็นเหล็กนี่ครับ เป็นเหล็กแต่ไปได้ เหล็กแต่มันขนมือสั่นไปได้นี่ เอาติดแล้ว ผมบอกอยู่ เอาไขควงสกัดบ่ออกอะ แต่มันแน่นหน่อย ลากในสกัดวิดออกแล้ว เดี๋ยวมาดูครับ ออกมา ดูดิมันติดเยอะเปล่า
นี่น้ำมันฟูเลยนะครับ พุ่งจืดๆ เลยนะครับ
เพิ่งเอามันยันใน เพิ่งมาขาด
เหนียวลำ
เหนียวลำมันนี่
เหนียวลำหัวบอกให้บีบมันเนาะ
เออ บ่ อัดเข้าไปบอกนะ ยันปื้นก่อนเลย แล้วฝามันอ้าดู เดี๋ยว พอยางฟีดหัก
น็อตมันต้องยาวอะ
เดี๋ยวน็อตสตาร์ทใส่แล้ว
นี่มาแล้วครับ นะครับ เห็นไหมครับ ดูรูครับ ออกมาแล้วนะครับ
เช็ดก่อน เดี๋ยวดู
นี่ครับ นี่ครับ นี่เจ้าปัญหาครับ นี่ครับ บ่งกันอย่างนี้เลยนะครับ โอ้โหนะ สังเกตได้ไหม ไปครับ แล้วชอบนี้ก็ลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ให้ผมด้วยครับ ไปครับพี่น้องครับ